สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกนะคะ ครัวแม่บุญทำง่ายกินอร่อย วันนี้แม่บุญมีผัก ผักกาดขาวนะคะ สองหัว เรามาทำอะไรกัน แม่บุญจะมาทำกิมจิ อาหารยอดนิยมของคนเกาหลีนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เมืองไทยก็นิยมกินกันมาก ถึงขนาดน้องสาวบอกว่าจะมีการสั่งเป็นออเดอร์นะคะ ส่งตามพื้นที่ต่างๆ ทั่วกรุงเทพเลยก็ว่าได้ ก็มีหลายๆคนทำขายนะคะ น้องสาวแม่บุญก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่ทำขายด้วยเหมือนกัน วันนี้เราก็เลยจะมาลองทำกันนะคะ ว่ากิมจิเนี่ยมันทำยากไหม มันก็ไม่ยากแต่ว่าขั้นตอนมันเยอะนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยไปซื้อผักกาดมาก่อน สองหัว ถ้าเป็นแบบของที่เป็นปลอดสารก็จะดีนะคะ อย่างแรกเลยเราก็จะมา มาผ่านะคะ อ่า ออกมาสวยงามเลย ผ่าแล้วก็ฉีกออกมาเลยอย่างนี้นะคะ อันไหนที่มันหลุด อันนี้มันหลุดออกไปบ้างก็ไม่เป็นไร สวยงามดีนะคะ อันนี้แม่บุญล้างมาแล้วนะคะ เพราะว่าตัดหัวตัดหางอะไรมาเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือ การนำเกลือนะคะ มาหมักกับใบผักกาดขาวเนี่ยค่ะขั้นตอนนะคะก็คือ เกลือนะคะ เราจะเทใส่ตามส่วนต่างๆของ ของผักกาดนะคะ เอาเกลือนะคะ โรยไปที่ผัก จากนั้นก็นำใส่ภาชนะเลยนะคะ
ทำแบบนี้ไปจนหมด
เอาผักมาเรียงใส่ในนี้นะคะ ทิ้งเอาไว้ครึ่งชั่วโมง ทิ้งไว้แบบนี้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาเตรียมเครื่องสำหรับทำซอสกันนะคะ มีขิง แล้วก็หอมใหญ่ อันนี้แม่บุญใช้สามหัวนะคะ ขิง แต่ว่าแม่บุญจะใส่แค่นี้ อันนี้ปอกเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีกระเทียมสี่กลีบ ทั้งหมดก็ เราปอกแล้วนะคะ แล้วก็หั่น จากนั้นก็เอาใส่เครื่อง เดี๋ยวเราจะปั่นนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมหอมแล้วก็ขิงนะคะ หั่นหยาบแล้วก็ใส่ลงไปในเครื่องนะคะ แล้วก็จะบดกัน ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนการทำน้ำซอสนะคะ แม่บุญใช้น้ำสองถ้วย สองแก้วอะค่ะ แก้วขนาดนี้นะคะ สองแก้วนะคะ จากนั้นก็ใช้แป้งข้าวเหนียว เพิ่งไปถอยมาใหม่เลยนะคะ แป้งข้าวเหนียว เพื่อมาทำโดยเฉพาะ ใส่ลงไปประมาณสอง สองช้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะ ตอนนี้เอามาตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางร้อนนิดหน่อย รอสักพักนะคะ ให้เดือด ในขณะเดียวกันก็ไปเตรียมน้ำตาลทรายแดงไว้ได้เลยนะคะ ใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้แม่บุญจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ สองช้อน แล้วก็คน คนให้น้ำตาลละลายนะคะ พอมันเริ่มข้นขึ้นมานิดนึงเราปิดไฟเลยนะคะ มันจะออกข้นขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็ยกออกรอให้เย็นนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ในระหว่างที่รอผักกาดให้มันซับไอ้อะไรล่ะ ให้เกลือนะคะ ให้ดึงน้ำออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ซอสเราก็เตรียมแล้ว คราวนี้เรามาหั่นผักกัน ก็มีต้นหอมนะคะ ต้นหอมแล้วก็มีใบอ่าอะไรใบกุ้ยช่าย ที่ใช้สำหรับทำผัดไทยนะคะ ที่บ้านปลูกเอาไว้พอดี แล้วก็มีผักชีนิดหน่อย แล้วก็มีแครอทนะคะ แล้วก็หัวไชเท้า เรามาเริ่มเตรียมผักกันเลยนะคะ หั่นแล้วก็ใส่ภาชนะไว้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มาหั่นแครอทกันนะคะ ต่อมาก็เป็นกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็หอมค่ะ ถ้าไม่มีกุ้ยช่าย จะใส่แต่หอมก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็มาดูกัน จะเห็นว่าผักเนี่ยมันเริ่มสลดนะคะ แล้วด้านล่างนี่จะมีน้ำนะคะ ด้านล่างจะมีน้ำ น้ำจากผักนะคะ มันจะออกมา เขายิ่งสลดมากเท่าไหร่มันยิ่งจะดีนะคะ ก็พลิกอีกด้านหนึ่งลงไปนะคะ พยายามกดลงไปให้เห็นไหมคะ มีน้ำออกมา เห็นไหมคะ มีน้ำออกมา เกลือเขาจะไปไล่น้ำนะคะ น้ำที่ผักให้ให้ให้สลด แม่บุญจะบีบบีบหน่อยนะ มันจะได้สลดมากขึ้น มันจะได้ มันจะได้เหี่ยวเร็วๆนะคะ ถ้าใครมีเวลานะคะ พลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ย ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งอะนะคะ มันจะได้น้ำออกมามากกว่านี้อีก เห็นไหมคะเมื่อสักครู่ใหญ่ๆที่เราทำเนี่ย มันยังเต็มตรงนี้อยู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือนิดเดียวแค่นี้แล้วเห็นไหมคะ นี่มีน้ำออกมา เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้ต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะมาทำขั้นตอนอันสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เราก็รอนะคะ รอให้ผักผักผักกาดเนี่ยสลด ตอนนี้มาเตรียมซอสกัน ซอสที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ มันเย็นแล้ว แม่บุญก็จะเทเข้าไปใน ในชามนะคะ ส่วนผสมจะได้มองเห็นกันชัดๆนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆแป้งเปียกนะคะ แต่ไม่ได้เหนียวขนาดนั้นนะ จากนั้นก็จะใส่ส่วนผสมของหอมใหญ่ แล้วก็กระเทียม แล้วก็ขิงนะคะ ใส่ลงไปตอนนี้เราจะมาใส่น้ำปลากันหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนครึ่งแล้วกัน จากนั้นแม่บุญมีของคนเกาหลีเขาจะใช้น้ำกุ้งเนี่ยนะคะ น้ำหมัก แม่ แม่บุญไม่มีแต่ว่าแม่บุญมีกุ้งตัวเล็กๆกุ้งฝอยเนี่ยนะคะ เอามาลวกกับน้ำร้อนเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ากลัวว่าจะมีสารเคมี ตอนนี้จะใส่ทั้งหมดนี้ลงไปนะคะเราจะเติมพริกนะคะ พริกป่นเกาหลีลงไป แม่บุญก็จะใส่ลงไปในนี้ถ้วยพูนๆเนี่ยนะคะ เป็นที่ตวงหนึ่งถ้วยนะคะแค่นี้นะคะ หนึ่งถ้วยตวง ตามเคยค่ะไม่กล้านะคะ เพราะ <laughs> กลัวจะเผ็ด เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะชิมดูถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมทีหลัง จากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน สีสันจัดจ้านมากเลยนะคะขอชิมดูนิดนึงนะ มันก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ เติมอีกหน่อยเนาะ แม้ทำสีให้น่ากลัวเชียว สู้พริกไทยก็ไม่ได้นะคะ พริกไทย ใส่ไปอีกครึ่งหนึ่งนะคะ คราวนี้นะคะ อันนี้เป็นผักที่หั่นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมซอสอันนี้เทลงไปใส่ในนี้นะคะ ตอนนี้นำส่วนผสมของซอสทั้งหมดที่ได้นะคะ ผสมกันเข้าไป เวลาผ่านไปนะคะ ครึ่งชั่วโมงหลัง จะเห็นว่ามีน้ำนะคะ ในส่วนของน้ำไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เนี่ยนะคะ แล้วก็ผักเนี่ยก็สลดลงมากไปเลย มากกว่าเดิมอีกนะคะ มันจะเหี่ยวๆแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะ เนี่ยค่ะ ก็หมักไปทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงอะนะคะ เพราะว่าผักก็ไม่ได้มาก แล้วก็มีน้ำออกมา เนี่ยค่ะ แม่ปุณก็จะบีบ บีบอย่างเงี้ยนะคะ เอาน้ำออกกะละมังใส่น้ำไปนะคะ ก็จะเอาผักลงไปล้าง ล้างเอาความเค็มออกนะคะ ล้างเอาเกลือออก จะล้างประมาณ สองถึงสาม น้ำนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายในการทำกิมจิ ผักที่ล้างมานะคะ บีบน้ำออกให้หมดนะคะ มันจะเหี่ยวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มาวางลงไป ชั้นแรก ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแสบนะคะ เดี๋ยวจะแสบมือ คลี่ออกนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมของซอสที่เราผสมเอาไว้หมักเอาไว้เนี่ย ใส่เข้าไปให้หมดเลย พอได้มาแล้วนะคะ ก็จะหักแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ลงไปในขวดโหล ซึ่งเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ กดไล่อากาศออกด้วยนะคะ อันที่สอง
C'est pas moi. Moi, c'est
ในส่วนของอันที่เป็นก้านๆแบบนี้ก็ใช้ฉีกเอานะคะจะเห็นนะคะว่าแม่บุญไม่ได้ไม่ได้ใส่จนล้นนะคะ จะเหลือจะเหลือเนื้อที่เอาไว้เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีฟองอากาศมันจะมีน้ำออกมาอีกนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่มีที่ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือที่ทิ้งเอาไว้นิดหน่อยนะคะกดไล่อากาศนะคะ ให้มากที่สุด หลังจากนั้นก็ทำความสะอาด จากนั้นก็ปิดฝานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กิมจิสองขวดใหญ่ๆ อย่าลืมเขียนป้ายติดด้วยนะคะ ติดป้ายด้วยนะคะ จะได้รู้วันที่ทำนะคะ ว่าเป็นวันไหน เรียบร้อยค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่บุญด้วยนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ